When I was a little bitty baby, my mama would rock me in the cradle in the morning.
น้าเบียร์88 สวัสดีครับผม วันนี้มานำเสนอ SHIMANO SCORPION DC นะครับ เป็นรุ่น 150 HG นะครับ ตัวนี้จะได้เป็น DC 5 นะ DC ตัวใหม่เลยนะครับ DC 5 นะฮะ ก็รอก 7.4 นะครับ น้ำหนักตัวรอก 215 กรัม กำลังเบรกอยู่ที่ประมาณสัก 5.5 กิโลนะครับ 5.5 กิโล จุสายก็ 100 เมตรถึง 130 เมตรนะครับ ก็แล้วแต่ขนาดหน้าตัดของตัวสายด้วยนะครับ ตัวนี้ข้อดีคือมันจะเป็นรุ่น Spool MGL นะครับ MGL ก็จะเล่นพวกเหยื่อเบาอะไรพวกนี้ได้นะครับ ก็รอกใหม่มีประกันนะครับ มีประกันรอกราคาดีเลยนะครับ ราคาก็ตามหน้าคลิปเลยนะครับ ถ้าใคร จะไม่พูดกันดีกว่านะ สายนี้เรารู้กันอยู่แล้วอะโอเคป่ะนะครับ ก็มีตัวนี้ให้นะ ราคาดูเอานะ เพราะว่าเดี๋ยวจะพูดติดหน้าคลิปไปก็เดี๋ยวเผื่อเมียมาเปิดเจอก็จะวุ่นวาย
เป็นหลักฐานเป็นหลักฐาน
กันอีกนะ เพราะฉะนั้นก็ดูเอาที่หน้าคลิปแล้วกันนะ แต่ถ้าใคร inbox มาเฮ้ยนะ สัก 930 ได้ไหมเอา จัดไปดิ